มิตรแท้ของคนบันเทิง ในยุคดิจิตัล ให้คุณมั่นใจกับเรา konbakaw record ห้องบันทึกเสียง konbakaw record บริการบันทึกเสียงหลายรูปแบบ บันทึกเสียงนักร้อง บรรยายสารคดี สปอร์ตโฆษณา รายการวิทยุ รับทำดนตรีทั้ง demo และดนตรีสด มีเวทีแสงสีเสียง พร้อมนักร้องแดนเซอร์ หญิงชาย ไว้บริการท่าน สนใจอยากเป็นนักร้องมีอัลบั้มเป็นของตัวเอง เชิญปรึกษาได้ที่ konbakaw record ห้องบันทึกเสียง konbakaw บ้านเวียงแก้วซอยหนึ่ง อำเภอเวียงชัย โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ หก แปด เก้า สอง หนึ่ง ประหยัดเงินในกระเป๋า ต้อง konbakaw record นะครับ